วิธีการตีกอล์ฟนะครับผมคือแบบง่ายๆเลยสำหรับมือใหม่นะครับผมมองมองมองแต่ลูกพอครับผมมองแต่ลูกกอล์ฟนะ ปล่อยให้แบบมันฟรีไปเลยครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้ผมก็มาตามคำแนะนำครับผมของ เอ่อนักกอล์ฟหลายๆท่านนะครับว่าที่นี่ครับที่นี่ครับสนามไทเกอร์จะมีโปรกอล์ฟครับผมสอนเก่งมากครับ
อืม อ่า
แล้วก็มีฝีมือที่เยี่ยมมากครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าหน้าตาของโปรนะครับผมเป็นยังไงครับ
โอเคไป
โอ้อากาศร้อนเลยเนาะอย่างนี้นะ
ลอง
อ่ะ ตอนจะอ่ะแบกเลยพี่
ไปครับไป
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโปร
สวัสดีครับผม
โอเคครับตอนนี้ผมได้จองไว้ให้สองชมแล้วนะครับผม
อันนี้คือโปรโปรโปรกบนะครับที่เขาแนะนำมาให้ผมมาเรียน
อ่าใช่ครับ
อันนี้โปรจองไว้ให้แล้วใช่ไหมครับ
จองให้เรียบร้อยแล้วครับผม
ทั้งสองเลน
ได้ครับอันนี้มือใหม่กันเลยใช่ไหมครับ
แล้ววิธีการสอน ยังไม่เคยตี
ผมไม่เคยตีเลยนะ
ยังไม่เคยตี
อ่าโอเคครับ
ไม่เคยเลย
โอเคงั้นเดี๋ยวผมจะสอนแบบอ่ะอันดับแรกครับผมมาดูกันครับผม
โอเคครับ
ก็ วิธีการตีกอล์ฟนะครับผมคือแบบง่ายๆเลยแบบสำหรับมือใหม่นะครับผมก็
ครับ
ใช้แบบนี่นะครับผมลูกกอล์ฟนะครับผม ตั้งบนตัวทีนะอันนี้เขาเรียกเป็นตัวทีนะครับผมทุกคนนะ
อ๋อนี่เป็นตัวทีนะเขาไม่ใช่สายยางนะครับเนาะ
นี่นะครับผม ใช่ ใช่ครับผมแต่ว่าเขาเรียกในภาษากอล์ฟคือแบบตัวทีใช่ครับผมแล้วก็เราก็เอามาตั้ง
อ๋อภาษาบอก อ๋อ
นี่นะครับผมคือแบบ อย่างนี้เราตั้งแบบฟรีสไตล์แล้วผม
อ๋อ
ถ้ายากก็ตั้งมันอย่างนี้ นี่
อ๋อ
เรามามามาดูกันใกล้ๆครับผมเดี๋ยวผมจะ
อ๋อ
แนะนำครับผมแบบ เพื่อแบบมีโอกาสที่แบบอาจจะไประดับโลกกันครับผม
โอ
โอ้ระดับโลก
้
ใช่โอเคครับผมนี่นะ
โอ้โหดูกันใกล้
ใช่ครับผมตัวทีครับผม
โอเค
อันนี้มือใหม่นี่
ไม่เคยเห็นเลยนะ
คือยังไม่ต้องตีบนพรมครับผมเพราะมันจะยากเกินไป
ๆอ๋อ
อ๋อ
นั่นแหละอันนี้คือวิธีการตีคือแบบใช้มือแบบปล่อยให้มันฟรีเลยนะครับผม
ปล่อยมันดี
นี่ใช่ครับผมทำอย่างนี้เลยอ่าอันดับแรกนะครับผมคือขาอย่างนี้
ครับ
นี่ก้น
อ๋อ
ก้นอะไรต่างๆแบบก้นขาชิดนะครับผมก่อนเราจะตีนะครับผม
ครับ
อย่างนี้แล้วก็แอนก้นนิดนึงแล้วก็ อกตึงๆนะทุกคนนะ
อ๋อ
อันนี้คือแบบสอนนะเทคนิคแบบเฉพาะด้วย
อ๋อ
โอเคเนาะ
นี่แหละนะผมใช่ครับผมนี่คือแบบแล้วก็
อืมแขนตึง
ค่อยๆปล่อยไปแบบตาตานี่คือแบบมองมองมองแต่ลูกพอครับผมมองแต่ลูกกรอบน้ำครับผมคือแบบตีไป
ตึง
โอเค
อืม
ก็ประมาณนี้อืมแล้วก็ตีไปลูกก็
แล้วผมผมสงสัยครับโปรโปรโปรช่วยช่วยตีให้ผมดูหน่อยได้ไหมครับเป็นตัวอย่าง
ค่อย
โปรช่วย
ๆนี่ให้ดูเรา
ครับเดี๋ยวตีให้ผมดูหน่อยได้ไหมผมอยากเห็นโปร
สัก สักไม้นะ
ให้ให้สัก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 ไม้หนึ่งสักสักลูกหนึ่งเนาะ
เออ สักไม้หนึ่งก็ได้
โอโอเคได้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 
อืมไม้
แต่ผมเราเราขยับก่อนเนาะเดี๋ยวเราจะโดนไม้ของโปรเดี๋ยวเดี๋ยวผมขยับอยู่ด้านหลังเนาะ
นี่ไง อยู่ฝั่งนี้ โอเคนะครับนี่นะครับผมเดี๋ยวจะลองตีให้นะนี่ปกติแบบโอเคเดี๋ยวตีให้ดูเลย
โอเค
โอเคนี่นะครับผมคือแบบมาอ่าขาชิดอย่างนี้นะผมแล้วก็ เล็งไปอย่างนี้ แล้วก็ค่อยๆอ้าขา นี่นะครับผมแล้วก็ หลังอกตึงนะครับทุกคน นะนักเรียน โอเคแล้วก็ตีไป ตีไปคือแบบให้แบบมันฟรีไปเลยนะครับผม ใช่แล้วก็
เออ
ครับ
อ๋ออ๋อลองลองลองอันนี้
อันนี้คือการลองพื้นพรมนะครับผมเพราะว่าพื้นพื้นพรมคือแบบเราก็ต้องแบบรู้ระยะของมันครับ
ลองเฉยลองเฉย อ่าอ๋อลองลองพื้นพรมลองพื้นพรม อ๋อ
ลองลองปีนี้นะครับผมโอเค อ่าอันนี้นะด้วยเราเล็งเลยแล้วก็ก้นอย่างนี้นิดนึง แล้วก็ขาก็
โอเคครับ
อ้าแบบประมาณที่แบบ ได้เลยนะครับผมแล้วก็ตีลูก ปล่อยให้แบบมันฟรีไปเลยครับผม คือแบบเวลามันไปประมาณสองร้อยเท่าที่เราเห็น
โอ้ยร้อยหลา ร้อยหลาก
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
มามามาเรียนก่อนครับผม มาเรียนก่อนครับ มาเรียนก่อนครับผม ผมก็สอนแบบเทคนิคดีหมดนะทุกคน